ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวพายุล่าสุด ฝนจะเคลื่อนเข้าคืนนี้ 56 จังหวัด 7 พฤษภาคม 65 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 56 จังหวัดที่จะมีฝนเคลื่อนเข้าในคืนนี้ ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำภู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครสวรรค์ ลพบุรี อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุด 70% ของพื้นที่ที่ภาคใต้ ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน 60% ของพื้นที่ โดยฝนในวันนี้จะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมภาคใต้ ทะเลอันดามัน และทะเลอ่าวไทย โดยจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ จึงทำให้มีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ ขอให้ระวังปริมาณฝนสะสม ฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ส่วนประเทศไทยทางตอนบน ภาคเหนือ ภาคอีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะได้รับอิทธิพลทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ส่วนทะเลนะครับจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร จากนั้นนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนกลาง และทะเลอันดามันตอนบน จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลน และเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมอ่าวเบงกอลทางตอนบนต่อไป ในวันนี้ 7-9 พฤษภาคม ดังนั้นนะครับ ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ จะเพิ่มมากขึ้นตลอดทั้งช่วงนะครับในช่วงนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ